อาแพรวพราวแสงทองโดนร่างแหไปตามๆกันนะคะ เรียกได้ว่าเป็นศาลเตี้ยไหม เอฟ ซี บอกแบบนี้ทำไมถึง ทำแบบนี้ค่ะทุกคนแล้วก็สำหรับคุณอานะคะ ล่าสุดนี้เลยหลังจากได้มาพูดถึงเรื่องบ้านก็โดนพ่วงดราม่าไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับวันนี้นะคะทางเพจสาวน้อยอีสานคาบข่าวแล้วก็ช่อง YouTube สาวน้อยอีสานคาบข่าว จะมาพูดถึงประเด็นเรื่องบ้านสมบัติพัสถาน เรื่องของพ่อของแม่เรื่องของอาแพรวพราวแสงทองที่ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในรัศมีว่าเป็นคนใกล้ชิดแพรวพราวแสงทอง เจอดราม่าไปแทบทุกคน ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าจะเรียกว่าศาลเตี้ยไหม ถ้ามีการไปสั่งให้เพจเพจหนึ่งเนี่ยมาจัดการมาใส่มาใส่ก็คือมาแบบมาแขวนมาแบบโพสต์ด่าโพสต์จัดการอาแพรวพราวแสงทองหน่อย ปากแซบเสเหลือเกิน โอ้โห ทุกคน คือประเด็นเนี่ยมันเกิดมาจากที่ทางคุณอานะคะ ก็เป็นหนึ่งคนเนาะที่อยู่ใกล้ชิดตาการแล้วก็แม่เทพ แล้วก็คนก็เรียกกันในนามว่าเป็นอาแพรวพราวแสงทองนั่นแหละค่ะทุกคน ซึ่งในวันนี้ที่มันเกิดประเด็นขึ้นมา ก่อนหน้านี้ทางคุณอานะคะ ก็ทำเพจของตนเองปกตินะคะ ไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับดราม่า คุณอาก็ได้มีการแชร์แพรวพราวแสงทองออกไปในหลายหลายครั้ง แต่ครั้งนี้นะคะทางคุณอาได้มีการโพสต์ถึงเรื่องบ้านค่ะ บ้านหลังนี้นั่นก็คือบ้านหลังที่อยู่ลำลูกกาค่ะทุกคน บ้านหลังที่อยู่ลำลูกกาหลังนี้นะคะทำให้เป็นประเด็นในตอนนี้ทำให้มีคนจับประเด็นไปแขวนไปแซะในเรื่อง บอกว่าอาเนี่ยทำไมถึงแซะ ทำไมถึงโพสต์แซะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาอ่านนะคะว่าโพสต์ที่คุณอาโพสต์เนี่ยมันหมายถึงโพสต์แซะไหม คุณอาได้มีการโพสต์รูปบ้านหลังนี้แล้วบอกว่าบ้านหลังนี้ที่ลำลูกกาไม่ขายค่ะ แล้วก็อีโมจิยิ้มเจื่อนเจื่อน พอโพสต์แบบนี้ออกไปทำให้หลายๆคนไม่พอใจกับการโพสต์ของคุณอาว่าเป็นการโพสต์แซะหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้มันมีประเด็นเรื่องขายบ้านออกมาเป็นประเด็นที่ร้อนมากๆในวงการหมอลำ แล้วก็มี เอฟ ซี หลายฝ่ายที่ไม่พอใจคุณอาค่ะ ซึ่งให้ทุกคนเนี่ยวิเคราะห์กันเอาเองว่าที่คุณอาโพสต์เนี่ยมันแซะจริงไหมหรือคุณอาแค่อยากโพสต์เฉยๆบอกไว้ว่าบ้านหลังนี้นี่ไม่ได้ขายไปไหนนะ เพราะว่าบ้านหลังนี้เห็นแว่วๆมาว่ายังคงเป็นชื่อแม่เทพกับทางพ่อก้านอยู่นะคะ ทุกคนไม่ได้มีการเปลี่ยนชื่อให้ใครเลย และเป็นการการันตีว่าครอบครัวนี้มีอยู่มีกินมาตั้งนานแล้ว การันตีนะคะว่าแพรวพราวแสงทองมีอยู่มีกินมานานแล้วก่อนที่จะมีสามีอีก เพราะว่าบางคนก็บอกว่าแพรวพราวเนี่ยรวยเพราะสามี คือ มันก็มีคนมาตั้งคำถามว่าบ้านหลังนี้ของแพรวพราวแสงทองเหรออาอาก็บอกว่าใช่จ้าบ้านที่อยู่ลำลูกกาแล้วได้ยินมาว่าไม่ใช่มีแค่หลังเดียวมีอีกหลังหนึ่งด้วยที่เป็นชื่อแพรวพราวแสงทอง คุณอามาโพสต์ครั้งนี้ทำให้มีคนเข้ามาตั้งคำถามว่า บ้านหลังนี้ไม่ขายมีแต่ซื้อเพิ่มเพียงแต่ไม่เคยประกาศให้ใครฟังคนมาคอมเมนต์นะคะถูกใจมากๆเลยค่ะ บ้านใครกันมีคนมาถามเนาะคุณอาก็ออกมาตอบกลับเป็นข้อความยาวเลยนะคะบอกว่าบ้านหลังนี้นี่ยังเป็นชื่อของคุณตาก้านกับคุณยายเทพอยู่ค่ะวงเล็บก็คืออาเป็นคนทำเรื่องซื้อบ้านหลังนี้ให้ยายเทพยายเทพซื้อไว้นานแล้วยายเทพบอกไว้ว่า เป็นเงินที่แพรวพราวให้ยายเทพมายายเทพเลยซื้อไว้เวลาเด็กๆมากทมจะได้พัก คือบ้านหลังนี้มีอยู่ตั้งแต่สมัยแม่เทพยังไม่เสียชีวิตไปเลยนะคะแล้วก็มีมานานมากๆ เป็นเงินเก็บแพรวพราวแสงทองที่ให้ไว้แล้วก็ได้เอาเงินเก็บแพรวพราวน่ะที่ให้กับคุณแม่น่ะมาซื้อคนก็บอกว่าสุดยอดมากๆเลยแล้วก็บอกอีกว่าบ้านที่ขอนแก่นก็มีนะเป็นบ้านพักของศิลปินวินเนอร์เคยถ่ายคลิปว่าเป็นบ้านแพรวพราวใช่ค่ะแพรวพราวแสงทองมีบ้านที่ขอนแก่นด้วยนะคะทุกคนคุณอานี่น่ารักมากๆเลยบอกคนติดตามให้กำลังใจก็บอกแบบนี้ไปนะคะบ้านสวยมากๆคือที่ลำลูกกามีสองหลังหลังใช่ไหม ลำลูกกามีบ้านสองหลังใช่ไหมคุณอาก็บอกว่าใช่ค่ะหลังหนึ่งของแพรวพราวอีกหลังหนึ่งเป็นของอาค่ะก็คือมีอยู่สองหลังนั่นเองนะคะคนก็เข้ามาติดตามบอกว่าแพรวพราวเนี่ยเก่งเนาะมีบ้านหลายหลังมีที่หลายที่ก็คือเจ๋งมากๆเลยสำหรับแพรวพราวแสงทอง ไปไอแบบว่ามีบ้านของแพรวพราวแล้วก็มีคนบอกว่าแม่เทพซื้อไว้นานแล้วจ้าอาเป็นธุระให้ตอนนี้นักร้องอยู่เวลามีงานกทมค่ะก็คือถ้ามีงานกทมก็ไปอยู่บ้านที่ลำลูกกาตรงนี้เนาะสมัยแต่ก่อนแล้วประเด็นดราม่าที่มันเกิดขึ้นก็คือมันมีคนเนี่ยมาแขวนทางคุณอาคุณอาได้มีการออกมาโพสต์ว่า บอกเพจจุดๆๆไปใส่คุณอาหน่อยว่าซ่านอยากใส่ใจข่อยวัตีขอบคุณที่ให้ความสำคัญค่ะ คือคุณอาบอกว่ามันมีคนคนหนึ่งหรือว่าเหล่า เอฟ ซี นะคะที่ตั้งตนเป็นศาลเตี้ยเนาะ เอฟ ซี บอกว่าแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าศาลเตี้ยหรือเปล่าตัดสินคนนั้นคนนี้แต่ไม่ก้มหน้ามองตัวเองคนพวกนี้น่าสมเพชค่ะอย่าไปใส่ใจ การที่ตั้งตนเป็นศาลเตี้ยที่ว่านั้นก็คือการที่บอกว่าถ้าคุณไม่ชอบใครเนี่ยคุณก็ไปบอกคนที่มีอิทธิพลสูงกว่า มาว่าให้เขาอย่างนี้ใช่ไหมคะก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์เนาะ บอกว่าเนี่ยคือถ้าอยากใส่ใจก็ขอขอบคุณที่ให้ความสำคัญแต่ก็ดันมีคน นี่ไปทรงไปแซะ แล้วก็อีกหลายๆประเด็นนะคะ เอฟ ซี ก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าแสดงว่าคนเหล่านี้ตามส่องคนที่อยู่ใกล้ตัวแพรวพราวตลอด พวกศาลเตี้ย พวกประสาทนะคะ คนไม่มีเงิน คนไม่เคยมีเงินมีเงินแล้วคิดว่าตัวเองมีอำนาจ ก็มีบ้างนะคะ พวกโรคประสาทค่ะ ปล่อยให้เขาประสาทต่อไปอยู่แบบสวยๆรวยๆค่ะ คุณอา คนเข้ามาส่งกำลังใจคุณอาเยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะ คุณอาบอกว่าเนี่ยมาใส่ใจหน่อยอยากเป็นคนดังเหมือนกันเนาะก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ คือวันๆคนเหล่านี้จะไม่ทำอะไรหาแต่แขวนคนอื่นรุมด่าคนอื่นเขาหาเงินบนความทุกข์ของคนอื่นคอนเทนต์ดีๆ ไม่มีกันเนาะซุมนี้นะคะ ก็คือมันก็เป็นเรื่องปกติของชาวไทยค่ะทุกคนถ้ายิ่งมีพวกนะคะ ไม่ว่าจะใครไม่ว่าจะฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้เองก็แล้วแต่นะคะ ถ้ายิ่งมีพวกหรือภาษาบ้านเรายิ่งมีคนเสียมมันยิ่งจะ เหมือนว่ารู้สึกว่าตัวเองนะโอ้โหเลิศที่สุด perfect ที่สุด อันนี้ไม่ได้ว่าใครนะคะ คือว่าทั้งหมด ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ฝั่งนี้ก็มี เอฟ ซี บางกลุ่มที่แบบว่า ฉันดี คนของฉันดี ฝั่งนั้นก็บอกว่าคนของฉันดี ซึ่งมันก็เป็นการถกเถียงกัน แต่ในประเด็นนี้คุณป้าก็อยู่เฉยๆ จากการที่แอดมินอ่านแล้ว ด้วยความที่ว่าแอดมินไม่ได้อคติกับใครก็เห็น ก็ไม่ได้มีการแซะถึงใครนะคะ เพียงแค่ออกมาประกาศว่าบ้านหลังนี้ยังไม่ได้ขาย เพราะว่ามันก็มีบางกระแสที่ไปถามหาบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้เป็นบ้านน้ำพักน้ำแรงของแพรวพราวแสงทองเองนะคะ ไม่เกี่ยวกับใครเลยค่ะ ทุกคนก็ต้องฝากไปด้วยเป็นบ้านหลังใหญ่พอสมควรถ้าอยู่ในกรุงเทพไม่ใช่หลังละน้อยๆบาทนะคะ หลังบ้านสองชั้นขนาดนี้ ไม่ใช่หลังละ หลักล้านต้นๆแน่นอนค่ะ อย่างต่ำนะคะ หลายล้านบาท เพราะว่ากทมหลายๆคนก็ทราบดีว่า ค่าที่แพงค่าบ้านนะแพงแค่ไหน ทุกคนก็ฝากไว้ด้วยสำหรับประเด็นนี้ก็ส่งกำลังใจให้ทางคุณอาของทางแพรวพราวแสงทองด้วยเนาะก็สำหรับเพจหลายๆเพจเนาะก็ถ้ามีจรรยาบรรณก็ไม่ควรที่จะเอา ไม่ควรจะมาใส่คุณป้าในเรื่องบางเรื่องที่มันเล็กน้อย แล้วก็ เอฟ ซี เหมือนกันนะคะ ไม่ควรที่จะแบบว่าไปบอกเพจนั้นเพจนี้มาใส่ป้าหน่อยป้านี้ปากแซบป้านี้ชอบแซะซะเหลือเกิน ตรงนี้มันก็ไม่สมควรนะคะ ทุกคนอ่ะต้องขออภัยด้วยนะคะ เมื่อกี้พูดว่าป้าเนาะคือคุณอานั่นแหละค่ะ ทุกคนคุณอาของแพรวพราวแสงทองนะคะ ไม่ใช่คุณป้านะคะต้องขออภัยด้วยค่ะ